วันที่ 4 ตุลาคม 2567 มีรายงานว่า จากกรณีคืนวันที่ 3 ตุลาคม 2567 ฝนตกลงมาอย่างหนักทั้งคืนในพื้นที่อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ทำให้เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากจากดอยสูงลงสู่ลำน้ำแม่หาด ทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และน้ำได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลโป่งทุ่งและตำบลดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ บางจุดมีน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตร กระแสน้ำเชี่ยวกราก และทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เก็บข้าวของทรัพย์สินหนีน้ำไม่ทัน ทั้งนี้นายเพิ่มศักดิ์ ศรีสวัสดิ์ นายอำเภอดอยเต่ากล่าวว่าน้ำป่าเริ่มเข้าท่วมหมู่บ้าน ตั้งแต่เวลาประมาณ 4 นาฬิกาไหลมาตามลำน้ำแม่หาดที่มีต้นน้ำมาจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนน้ำป่าระลอกนี้ ลำดับแรกได้เข้าท่วมบ้านโป่งทุ่งบ้านโป่งท่า บ้านหนองเหม็น บ้านสันบ่อเย็น และบ้านเกาะหลวงตำบลโป่งทุ่งหลังจากนั้นได้เข้าท่วมในพื้นที่บ้านสันป่าดำบ้านดอยเต่าใต้บ้านไร่บ้านสันติสุข และบ้านถิ่นสำราญของตำบลดอยเต่า เบื้องต้นมีบ้านประชาชนได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ประมาณ 200 หลังคาเรือนขณะนี้ เจ้าหน้าที่อบต.ดอยเต่าอบต.โป่งทุ่งอำเภอดอยเต่ากำนันผู้ใหญ่บ้านผู้กำกับสภ.แม่กา และส่วนราชการต่างๆ ได้เปิดศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์น้ำที่สภ.แม่กา เพื่อเป็นศูนย์กลางในการรับแจ้งเหตุ และให้ความช่วยเหลือ และตอนนี้น้ำได้เริ่มลดลงแล้ว รอสำรวจความเสียหาย และได้สั่งการให้ติดตาม และเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกรณีมีฝนตกลงมาเพิ่มเติม นายอารีเปียงใจสบตบ้านดอยเต่าใต้ตำบลดอยเต่ากล่าวว่าน้ำท่วมดอยเต่าครั้งนี้ เป็นการท่วมใหญ่ในรอบ 60 ปีน้ำมากกว่าปี 2554 มาเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวบ้านตนเองทีวีตู้เย็นลอยไปกับน้ำทั้งหมดเหลือรถยนต์ที่จอดในโรงรถก็ท่วมหลังจากน้ำลดจะได้เอาไปเช็คดูเสียหายมาก นอกจากนี้ยังมีรถยนต์ของนางอรพินศรีแก้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแปลง8ต่อท่าเดือ ที่เข้าไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่บ้านไร่ขากลับออกมารถยนต์เครื่องยนต์ดับน้ำไหลท่วมทั้งคัน